อ่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผม วันนี้กับผม MossM33 แล้ววันนี้เกม Roblox ผมอยู่ใน map World of Stand ก็เป็น map แนว JoJo นะ ซึ่งมันมีเนื้อเรื่อง ใช่ และเกมยังเป็น beta อยู่ ซึ่ง ผมได้ดูมานิดหน่อยคร่าวๆคร่าวๆจริงก็ไม่คร่าวเท่าไหร่หรอก <laughs> ก็เปิดมาถึงเนี่ยโจนาธานให้ quest เรานะ ให้จัดการโจร3ตัวใช่ไหมเราต้องออกทางนี้ อุ้ยมาถึงให้เก็บเลยเหรอ เก็บ โอ้ เฮ้ยทำมาดีทำมาดี มีหุ่นรองแล้วโจรอยู่ตรงไหน วันนี้เหรอ โจรล้อมคฤหาสน์โจสตาร์อะไรกันนี่ ก็เก็บธนูใช่ไหม เดี๋ยวลองดูหน่อย มี emote ไม่มี เมนูมีอะไรเอ่ย มี stand Robux แน่นอน mastery อ๋อประมาณ up skill อะไรเงี้ยเหรอ potential coming soon inventory โอ้ นี่เก็บไปอันหนึ่งใช่ไหม what ทำไมกูมี20วัน โอ้โลค่า20วัน โอเคงั้นมาใช้ธนูเลยแล้วกันมา ปลุกพลัง Stand ในตัวคุณ What the world เชดโอเค แล้วทีนี้ก็มาดูเมนู Wizard Shop อ่ะ อันต่อไป ไอ้ข้างล่างนี่คือเงินเราหรือเปล่า Spend money on my game please โอเค มีให้ซื้อของหลายอย่างกดลองซื้อ เฮ้ยซื้อได้ด้วย ซื้อซื้อ ซื้อ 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 โอเคประมาณนั้น มี store อ๋อ นี่เป็นพวก game pass พวกเติมอะไรพวกนี้ใช่ไหม นี่เป็นบอกใช่ไหมว่ามี Stand อะไรมั่งนะ ก็มี Stand ทั้งหมด 4 ตัว Star Platinum The World Sticky Finger แล้วก็ Magician Red ผมก็อยากจะบอกว่าเกมนี้ยังเป็น demo อยู่นะผม ใช่ ตรงนี้ก็จะมีร้านค้านะ เป็นซื้อ game pass ซื้อนู่นซื้อนี่ใช่ไหม โอเค แล้วก็มี setting อันนี้ตั้งค่าบอกต่างๆ นู่นนี่นั่นนะ ก็มา เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ดีกว่า summon Stand กดได้ข้างบนนะผม อ๋อ โอเคมาดูที่ skill แรกครับ ability 1อ๋อต้องกดค้าง จะเป็นการต่อยรัวแน่ๆเลย มี cooldown บอกด้านล่างครับผม skill 2อ่ะ โอ้ชีเน่skill 3เอ้า โอ้ดูดเลือดเหรอ skill 3โอ้ใช้ได้ โอเคมา skill 1ดูดิโอ้ ยอด skill 4 skill 4คือ warp โอเคมา skill 5โอ้ อยู่เวลาใช่ไหมเราก็ทำอะไรก็ได้อะ โอ้จริงด้วยโอเค skill 2ไปก่อนเลย skill 6นี่คือน่าจะเป็น ulti หรือเปล่า เฮ้ยโอ้ เฮ้ย โรดโรเลอร์ โอ้ Jesus มือดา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  ระเบิด
時の中は一人、このディオだけだ。
โอ้ในระหว่างที่เวลาหยุดอยู่นั้นมีแค่ฉันคนเดียวที่สามารถขยับได้ มาที่เมนูใช่ไหมแล้วก็มี mastery มีให้อัพอยู่11 point เราจะอัพอะไรดี ที่เราจะอัพก็The World เราจะอัพ The World โอเคมี7 point ที่เหลือ อันนี้อัพไม่ได้แล้วโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัพไปที่มูด้าแล้วกัน skill แรกอะมูด้าบาเรต ใช่เพราะว่าเรานั้นต้องเน้นต่อยรัว นี่แบบนี้ คีเน่ combo เรียงเป็น skill เลย Combo เดียวตายเวล2ไม่แปลก โอเค ระหว่างกลับก็เก็บของ warp skill warp นี่ผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ต่อไปมาโจนาธาน ขอบคุณมากนะที่จัดการพวกนั้นให้ รับนี่ไปสิ นี่จะช่วยในการเดินทางของนาย ฉันจะช่วยนายอีกครั้งฉันขอความช่วยเหลือจากนายอีกครั้งนะ หมากูเนี่ย เพื่อนของฉันสปีดวากอนบอกว่าเห็น คนผมรอนผมรอนใช่เอาหมาไปใส่ไว้ในเตา โอเคมาดูหน่อยดิ ปึ๊บ เปิดประตู ประตูล็อกอะต้องไปหากุญแจ ของกุญแจต้องอยู่สักที่ใช่ไหมแต่รอยตีนมึงชัดเจนมากเลย อยู่ไหนอะอยู่กับพวกนี้สักตัวหนึ่งเหรอ ไหน summon มา สักตัวหนึ่งแน่ๆ item drop เหรอวะThe World ดูเลือด อ้าวไม่ใช่ พุ่งไปต่อยเลย ดูด กุญแจอยู่ไหน โอ้โอ้ เฮ้ยนี่ โอเคอยู่ไหน อ่ะเดี๋ยวนะเอานี่ไง กุญแจเก็บ เฮ้ยไปละ มาดูตรงนี้หน่อยดิ ปึ๊บ open the door อ้าวช่วยแดนนี่สำเร็จ ไปหาโจนาธานที่ด้านนอกของ คฤหาสน์โอเคได้โจนาธาน โอ้ขอบคุณมากนะที่ช่วยแดนนี่ฉันได้อะ ฉันเจอปัญหานิดหน่อยใช่ไหมคือรอบๆด้านนอกใช่ไหมมีโจรอีก5ตัวต้องจัดการ จัดไป อัปเกรดก่อนเลย mastery โอเคเรามี1 point เอานี้ก็ได้ อ่ะ จากนั้นก็ summon มึงตายแน่ มือดับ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 มือดีรี ไม่โดนไม่เป็นไร ulti หยุดเวลา โหลดโหลเลย โอเคสตองตั้ง นี่คือตัวที่เราต้องจัดการ1ตัวด้วยนะ เดี๋ยว ดูด จับดูดเลย ฉิงจะคือเกินไป ตัวสุดท้าย เราก็จะเสร็จ quest โจนาธาน The World โอ้ยโอ้ ผมมันจะมีแค่ท่าเดียวเหรอ ulti โอ้โยนมีด checkmate นี่มูดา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  ชีเน่ โอเค มาดูโจนาธาน มา ขอบคุณมากนะที่ช่วยฉัน วิลเลียมเซเปรีใช่ไหม คือเซเปรีเนี่ยได้บอกว่า อ๋อหาบางคนที่แบบมีความสามารถแบบนายนะ ต้องอยู่ที่ไหนสักที่ในเมืองนะ <laughs> มึงนำทางกูงี้เลย โอเค ไหน โฮโฮโฮโจนาธานบอกว่าเนี่ยนายเป็นคนที่มีความสามารถคนนึงเลยนะ <laughs> ฉันไม่สามารถช่วยนายได้จนกว่านายจะเอาน้ำผลไม้ให้ฉัน Walk of Juice around London โอเคก็คือต้องหาใช่ไหม ผลิต fruity juice โอเคก็คือเราต้องหา น้ำผลไม้ที่เขาชอบ ไหนมันจะอยู่เป็นแบบนี้โอเค London White Juice เดี๋ยวลองดู โอเคขอโทษนะแต่ว่านี่ไม่ใช่ของที่ฉันชอบหรอกนะหาใหม่แล้วกัน โอเค นี่ครับผมเจอหนึ่งละ อันนี้เป็น Elegant White Juice โอเคอันนี้ครับผม ขอโทษนะไม่ใช่เหมือนกันโอเคได้เดี๋ยวเราหาอันต่อไปใช่ไหมคือเราต้องหาต่อไปเรื่อยๆเหรอโอ้นี่ผมเจออันนี้ โอ้วิ่งหารอบเมือง Fruit Blast Red Juice โอ้คราวนี้น่าจะถูกนะน่าจะเป็นน้ำผลไม้สีแดง <laughs> ใช่แล้วนี่แหละนี่เป็นรถที่ฉันชอบมากเลย เอาล่ะตอนนี้ฉันได้น้ำผลไม้ของฉันแล้ว ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งนะนายต้องไปเจอเขาชื่อว่าสปีดวากอนรออยู่ โอเคไม่มีเวลาแล้วไปเจอเขาไปชู่ ก็ผมว่านะน้ำผลไม้ในที่นี้น่าจะหมายถึงไวน์ นะ มันควรที่อยู่ตรงนี้นี่ ฮะ นายเป็นใครอ่ะ ฉัน ยุ่งอยู่กับการหาบางอย่างนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะจัดการเพื่อนฉัน พวกอดีตใช่ไหม สปีดแก๊งอ๋อจัดการพวกนี้หน่อยมันทรยศอะไรอย่างงี้ปะ น่าจะประมาณนั้นแหละมั้งให้จัดการแก๊งเดียวกันจัดไปดิ นี่ไง หยุดเวลาแล้วคอมโบต่อกลายเป็นโรดโรลเลอร์เลย มาสปีดวากอนเสร็จแล้วนะ ว้าวนายทำได้ไงอ่ะ โอเค นายต้องการอะไรอ่ะเซเปรีส่งมาเหรอ เสียใจด้วยนะแต่ว่า ฉันไม่สามารถเจอเขาได้ตอนนี้ฉันหาบางอย่างอยู่ หมวกฉันหายไปตอนที่ฉันนั้นตกมาจากบนหลังคา โอเคช่วยฉันหาหมวกใช่ไหมมึงบอกว่าหมวกมึงตกบนหลังคาก็หาบนหลังคาสิมึงจะหาข้างล่างทำไม ดูเลยดิ สปีดวากอนยืนตรงนั้นใช่ไหมเราก็ต้องไปตรงนั้น ข้างบนนี้เหรอ ฮึบ ไหนวะ มึงตกจากตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง โอเค เอาหมวกไปให้โดดมาอย่างนี้กูแม่งเก่งชิบหาย โอเคจากนั้นก็ไปเจอเซเปรีอีกรอบโอเคไปเจอเซเปรีอีกรอบเลยนะ โอเคได้ โอเคมาเซเปรี เยี่ยมไปเลยนะยินดีต้อนรับกลับนะ โอเคมีธุระกับแก๊งสปีดวากอนใช่ไหมแต่ว่ามีเรื่องร้ายนิดหน่อย ชายผมบลอน ได้ทำการปลุกใช่ไหมปลุก นักรบในตำนานขึ้นมา2 คน โอเคแล้วก็เปลี่ยนเป็นแวมไพร์ เขาชื่อบูฟอร์ดแล้วก็ทาคัส และเขานั้นจะโจมตีมึงในแมนชั่นเพราะฉะนั้นแล้วจัดการบูฟอร์ดได้เดี๋ยวกูไปจัดการทาคัสจัดไปจัน เขาอยู่ตรงหลังตรงนั้นใช่ไหม เราโดดตรงนี้ได้ปะวะ The World หมุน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  รีไม่ชิเน่ หยุดเวลา โอ้โอ้ มือดาวมือดาว เฮ้ยเฮ้ยเกินไป มือดาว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  รี ชิเน่ เฮ้ย เฮ้ย The World มูดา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  มูดามูดามูดา เช็คเมโตดะ มูดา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  รี ดูดเลือด มึงจะสู้กับแวมไพร์ตัวจริงได้อย่างนั้นเหรอ ชายผมทองน่าจะหมายถึงดีโอแหละจริงๆก็ใช่แหละจริงๆก็ถูกแล้ว เขาแค่ไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ อือหือ เอา เอา มาปิดด้วยอันติสวยๆดีกว่า นี่ไง เฮ้ยโย โรตโรราดา มือดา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  ดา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  ในเวลาที่หยุดอยู่น่ะมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นแหละ โอเคเสร็จแล้วไปไหนต่อ กลับไปหาเซเบรีเหรอมาเซเบรี เซเบรีหายไป เขาไปไหนเขาจะตายหาหรือไม่ <laughs> ก็ผมได้ลอง คุยกับ NPC ทุกตัวในเกมมาแล้วนะ ก็มัน Thanks for playing demo. This is the end of the main quest line for demo. Say turn and we will at โอเคแปลว่านี่เป็นจบแล้วนะสำหรับเนื้อเรื่องสำหรับ demo ตอนนี้ ก็นี่เป็นการเปิด demo รอบที่2ใช่เปิดเขาเรียกว่าเปิด beta รอบที่2เราก็เล่นได้แค่นี้มีเนื้อเรื่องแค่นี้ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะก็ ขอตัวลาไปกับผมสวัสดีครับ